ตอนที่ 84 ถึงตอนที่ 85 เกี่ยวกับการแข่งขันทางออนไลน์ จินจงหยวนขั้นที่ 9 ยังไม่รู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ และทำการฝึกอบรมสมาชิกในทีมในห้องพักของโรงแรม นักเล่นหมากล้อมโลลีกำลังทำการแข่งขันแบบ1 ต่อ 3 เจียงโหยวเจินขั้นที่ 3 จะเปลี่ยนบุคลิกของตัวเองเมื่อเข้าสู่การแข่งขันหมากล้อม
เอาละฉันชนะแล้วเพื่อนร่วมชั้นชินฉือนายแพ้แล้ว
หลังจากนั้นไม่นาน ฉันแพ้แล้ว ฉันแพ้แล้ว สมแล้วที่เจียงโหยวเจินขั้นที่ 3 เป็นลูกศิษย์ของคุณ ขนาดเจอกัน1 ต่อ 3 เธอยังถือไพ่เหนือกว่าในทุกๆเกมเลย เพียวหลูซิงขั้นที่ 5 เธอเป็นนักเล่นหมากล้อมที่มีพรสวรรค์ที่สุดเท่าที่ฉันเคยเห็นมาเลย เธอเป็นผู้เล่นหมากล้อมที่น่าจะเข้าใจในหัตถ์แห่งพระเจ้า และเธออาจจะอยู่เหนือความสำเร็จของฉันด้วยซ้ำซินฉือในเวลานี้ ฉันได้ยินมานานแล้วว่าศิษย์น้องนั้นยอดเยี่ยมมาก แต่ฉันไม่คิดเลยว่าจะวิเศษขนาดนี้ ไอพี่ชายบ้าเอ้ย พี่ต้องการใช้เกมนี้เพื่อดับความเย่อหยิ่งของฉันสินะ ให้ตายเถอะ พี่ไม่ได้ให้ความสำคัญกับฉันเลย autistic.jpg หยาบคายจริงๆ ลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้ ในขณะที่จินจงหยวนกำลังจดจ่ออยู่กับการฝึกฝน เขาไม่รู้เลยว่าสโมสรหมากล้อมเกาหลีได้โทรมาหาเขาหลายครั้งแล้ว ถอดเดี๋ยวนี้ โทรศัพท์สั่น ตอนนี้เฉินเฉินได้เอาชนะนักเล่นหมากล้อมมืออาชีพของเกาหลีไปหลายคนแล้ว
ทำไมพวกเขาต้องส่งพวกลูกกระจอกมาด้วยล่ะ พวกเขาต้องการที่จะถ่วงเวลาพวกเรา เพื่อรอให้คนเก่งๆขึ้นใหม่งั้นเหรอ
เดี๋ยวฉันถามให้ ช่องแชทโลก แท็กพักแทฮังขั้นที่ 5 นั่นคือทั้งหมดแล้วเหรอ ไม่มีผู้เล่นหมากล้อมมืออาชีพอยู่ในเกาหลีแล้วหรือยังไง และที่สำคัญแกหญิงให้มากนักฉันจะไปเรียกจีนจงอยู่ขั้นที่ 9 มาจัดการแก จีนจงอยู่ขั้นที่ 9 เป็นผู้เล่นหมากล้อมมืออาชีพอันดับหนึ่งของโลก และที่สำคัญไม่แม้แต่จะเป็นคนสวมรองเท้าของเขาได้ด้วยซ้ำหมากล้อมเกาหลีเป็นอันดับหนึ่งในจักรวาล
รอให้นายชนะจิงจงอยู่แน่ๆก่อนเถอะ ดูสิว่าความคิดเห็นของคนเกาหลีพวกนี้จะเป็นยังไง
ปกติแล้วคนเกาหลีก็ชอบใช้ข้ออ้างแบบนี้เสมอแหละ สโมสรหมากล้อมของเกาหลีครับพอดียังติดต่อจีนจงอยู่ขั้นที่ 9ไม่ได้อีกเหรอปักแต่หางขั้นที่ 5 ตัวไปแล้วแต่ไม่มีใครรับสายเลย มีใครที่ยังไม่ได้ลงแข่งอีกไหม ก่อนที่จินจงหยวนจะรับโทรศัพท์จะปล่อยและเทียมทานออฟไลน์ไม่ได้ การแข่งขันที่ไหนใช้คนเยอะแบบนี้บ้างเนี่ย แม่ ผมต้องการดึงสายเน็ตออก 10 นาทีต่อมา
เมื่อไหร่คนพวกนี้จะหมดไปสักที พวกเขาปล่อยให้นายแข่งกับคนพวกนี้ จะต้องมีจุดประสงค์อะไรแน่ๆ
คนพวกนี้เหรอ ขอบคุณทุกคนมากสำหรับดอกไม้นะ ในขณะเดียวกัน
พี่ชาย หนูอยากฟังนิทาน
ได้สิ ไปกันตอนนี้เลย อ่อนโยน ฉันขอออฟไลน์ก่อนนะ ฉันต้องมาเล่านิทานให้น้องสาวของฉันฟังก่อนนอนนะ สุดท้ายนี้ฉันจะส่งประโยคหนึ่งให้กับพวกคุณ ผู้ที่ทำให้คนอื่นต้องอับอาย ต้องทำให้ตัวเองอับอายด้วย สโมสรหมากล้อมเกาหลี เขากล้าออฟไลน์ได้ยังไง จะออฟไลน์ได้ยังไง นี่มันเพิ่งจะกี่โมงเอง การเล่านิทานก่อนนอนจะสำคัญกว่าการเล่นหมากล้อมได้ยังไงคณบดีใจเย็นก่อน คณบดี ฉันเพิ่งเห็นว่าคนโทรหาฉันหลายครั้งมาก มีเรื่องด่วนอะไรหรือเปล่า สุดท้ายก็โทรกลับ คงจะดีไม่น้อย หากนายรับสายของฉันก่อนหน้านี้1 นาที พรุ่งนี้หมากล้อมของประเทศเกาหลีจะต้องกลายเป็นตัวตลกแล้ว สถานการณ์มันเป็นยังไงกันแน่ วันถัดมาสื่อหลัก พิเศษ นักเล่นหมากล้อมจีนลึกลับจัดการกับนักเล่นหมากล้อมมืออาชีพของเกาหลีหมากล้อมจีนออนไลน์ซ่อนปรมาจารย์ไร้เทียมทานเอาไว้หมากล้อมจีนออนไลน์ได้เวลาล้างแค้นแล้ว ไร้เทียมทานช่วยให้หมากล้อมจีนออนไลน์กลับมานิยมอีกครั้ง โรงเรียนชองโบหมากล้อมจีนได้รับการล้างแค้นแล้วผู้เล่นหมากล้อมจีนออนไลน์ผู้ไร้เทียมทานจัดการกับประเทศเกาหลีทั่วทั้งเซิร์ฟเลย ถ้าเขามาเข้าร่วมกับสโมสรหมากล้อมไม่แน่ว่าเขาอาจจะนำความรุ่งโรจน์มาให้กับประเทศเราได้ในสักวันแน่ๆเริ่มต้นการอธิบาย ไม่สามารถทนกับความอัปยศของประเทศเราได้ ไร้เทียมทานใช้หอกเพื่อสังหารศัตรูและบังคับให้พวกเขาต่อสู้ และเทียมทานบอกว่าไม่มีใครในเกาหลีที่คู่ควรจะเป็นศัตรูของเขา มาเผชิญหน้ากับยอดศัตรูฉันเห็นไร้เทียมทานยิ้มอย่างเย็นชาที่มุมปากของเขาและชักดาบออกมาจากฝัก และเทียมทานถูกโจมตีโดยชนชั้นสูงของฝ่ายตรงข้ามเขาได้สังหารศัตรูจนสิ้นทำให้คนเกาหลีหวาดกลัวและไม่กล้าที่จะต่อสู้ ในตอนสุดท้ายไร้เทียมทานได้บอกกับคนเกาหลีว่าหากคุณทำให้ผู้อื่นอับอายคุณต้องทำให้ตัวเองอับอายด้วยแล้วก็จากไป นี่สิถึงจะเรียกว่าปรมาจารย์ที่ไม่มีใครเทียบได้ถ้าฉันรู้ว่าผู้อาวุโสไร้เทียมทานอยู่ที่ไหนฉันจะไปขอเรียนกับเขาเดี๋ยวนี้เลย และเทียมทานได้บอกเอาไว้ก่อนออฟไลน์ว่าเขาต้องไปเล่านิทานให้กับน้องสาวของเขาฟังก่อนนอนบางทีเขาอาจจะอายุพอๆกับพวกเราและข้อมูลส่วนตัวของเขายังระบุว่าเขาอายุ18 ปีด้วยนะ
เล่านิทานให้น้องสาวฟังก่อนนอน อาจจะเป็นฉันหรือเปล่า ฉันไม่ได้เข้าเรียนในตอนช่วงบ่ายของเมื่อวาน อาจจะเป็นเพราะว่าเขาไม่ได้หมากล้อมออนไลน์แน่เลย
หลังเลิกเรียนห้องของเฉินเฉิน
ปรากฏว่าไร้เทียมทานเป็นนายจริงๆด้วย จะใส่ชุดนั้นไปจริงๆเหรอ
ฉันก็แค่อยากจะสอนบทเรียนให้กับคนเกาหลีก็เท่านั้นแต่ไม่คิดเลยว่าข่าวมันจะถูกส่งมายังประเทศจีนและทำให้เป็นเรื่องใหญ่แบบนี้ยังไงซะพวกเธอทุกคนรู้ว่าเป็นฉันเพราะฉันต้องไปเล่านิทานให้กับน้องสาวของฉันฟังสินะ
ยอมรับมาเถอะใครๆก็รู้ว่านายติดน้องสาวขนาดไหน มีอะไรในโลกนี้ที่นายทำไม่ได้บ้างไหม เขามีระบบบาบาของฉันคอยหนุนหลังอยู่ต่างหากล่ะ
ในขณะนี้ภาพบนทีวีเด็กน้อยจินจินฉือคุณคิดยังไงเกี่ยวกับนักเล่นหมากล้อมมืออาชีพของเกาหลีที่ถูกนักเล่นหมากล้อมของจีนจัดการเมื่อวันนี้เหรอคุณยินดีที่ได้ถอนคำพูดเกี่ยวกับหมากล้อมของประเทศจีนก่อนหน้านี้หรือเปล่าน้องจินจินฉือทำไมพี่ชายของคุณจีนยังอยู่ขั้นที่9ถึงไม่ไปดวลออนไลน์กับไร้เทียมทานหรือว่าพี่ชายของคุณต้องเล่านิทานให้คุณฟังก่อนนอนงั้นเหรอฉันเนี่ยนะฟังนิทานก่อนนอนฉันเป็นผู้ใหญ่แล้วเฟ้ย ทำไมต้องไปล้างแค้นกลับด้วยล่ะหมากล้อมออนไลน์ไม่ใช่เกมอย่างเป็นทางการสักหน่อยพวกเราก็แค่เล่นกับเขาเท่านั้น และเทียมทานก็ที่จะเสนอหน้าไปที่การแข่งนี้ไหมล่ะหมากล้อมออนไลน์มันอาจจะมีการโกงเกิดขึ้นก็ได้ยังไงซะคนจีนก็ชอบโกงกันอยู่แล้วนี่
แพ้ก็คือแพ้ยังจะมาแก้ตัวอีก
ฉันก็คิดไว้อยู่แล้วล่ะสำหรับคนเกาหลีแล้วเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติแล้วนะ
ฉันรู้ว่านายต้องการเป็นฮีโร่จากความมืด แต่การแข่งขันคราวนี้เกี่ยวข้องกับสองประเทศ ฉันหวังว่านายจะเป็นตัวแทนหมากล้อมของประเทศจีนของเรา ฉันตัดสินใจแล้วที่จะเข้าร่วมการแข่งขันและคว้าชัยชนะให้กับประเทศ และนายล่ะเต็มใจที่จะสู้ไปพร้อมกับฉันไหม
แน่นอนว่าฉันเต็มใจที่จะเข้าร่วม แต่กลุ่มผู้ทำลายล้างจะต้องรู้แน่ๆ ถ้าฉันทำเรื่องสะดุดตาแบบนี้
ทำไมนายถึงไม่ใช่ตัวตนของอาจารย์ในแนะนำล่ะ
ก่อนหน้านี้ฉันเคยใช้เสียงของผู้ชายที่เซิร์ฟเวอร์เกาหลีไปแล้ว และฉันก็มีน้องสาวด้วย เธออยากให้คนอื่นจับได้ ว่าอาจารย์แนะนำเป็นผู้ชายแต่งหญิงได้มีน้องสาวเหรอ
แล้วจะทำยังไงดีล่ะ
ฐานของกลุ่มผู้ทำลายล้างห้องของตั๊กแตนเหี่ยว เฉินเฉินเหรอ เจ้านายของนายยังคงมีเป้าหมายไปที่ผู้รอดชีวิตที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีหรือเปล่า ฉันอยากเจอนายจริงๆเลย ฉันเฉินผู้ทำได้ทุกอย่างยกเว้นการมีลูก และที่สำคัญคนนั้นเป็นนายใช่ไหม ตอนแรกก็เป็นนักร้อง ตอนนี้จะมาเป็นนักเล่นหมากล้อมอีกเหรอ ไม่เห็นความหยิ่งผยองของผู้เล่นหมากล้อมมืออาชีพของเกาหลีเหรอ แล้วไร้เทียมทานอยู่ใน list บัญชีดำของผู้ใดหรือเปล่า ไม่ต้องกังวล ตอนนี้ยังคงให้ความสำคัญกับผู้รอดชีวิตที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีเท่านั้น ดังนั้นนายสามารถมั่นใจได้ ถ้านายอยากไปจัดการกับประเทศเกาหลี คงไม่มีปัญหาสินะ แต่ว่าถ้านายไม่สะดวกที่จะเข้าร่วมการแข่งขันจริงๆหรอกก็ ฉันสามารถไปแทนนายได้นะ เพียงแค่นายให้คำแนะนำฉันจากระยะไกลด้วยกระแสจิต ฉันได้ยืนยันกับตั๊กแตนเหี่ยวแล้ว ฉันจะเข้าร่วมการแข่งขันด้วยตัวตนของฉันเฉิน และฉันจะไม่ถูกฆ่าโดยกลุ่มผู้ทำลายล้าง สู้ๆ พวกเราไปที่สโมสรหมากล้อมกันเถอะ
ในที่สุดก็ไม่จำเป็นต้องใส่เสื้อผ้าผู้หญิงอีกแล้ว
ลินยูเอ๋อที่กลับไปที่บ้านแล้ว
ฉันก็อยากไปด้วยเหมือนกันนะ ฉันอิจฉาสู้ๆและเฉินๆที่ได้อยู่ด้วยกัน2 ต่อ 2
อย่าเสียใจไปเลยคุณหนู เดี๋ยวฉันจะหาวิธีให้เอง ก็สำหรับในตอนนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ตอนหน้านะครับ บ๊ายบาย